ครับก็สวัสดีกันครับ เอฟ ซี ชาวช่างเมฆและก็ชาวแก๊งยิงปลาทั่วไทยฮะ วันนี้ช่างเมฆมาจะจะมาเสนอผลงาน ดีๆให้ดูฮะ ตอนนี้เราจะกัดราง รางปืนรางลูกดอกเนาะ เนี่ยอันนี้กัดไปแล้วสองตัวสามตัวฮะ กัดทดลองดู โอเคครับได้ผลมันที่น่าพอใจ ตรง อันนี้เราก็ปรับด้วยเครื่องตัวนี้เหมือนกันปรับให้เสมอกัน นะเป็นการใส่อะไร ใส่ด้วยเครื่องนี้ ทุกอย่างทำด้วยเครื่องนี้หมดเลย ปรับให้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ใส่ให้เป็นราง ทำได้หมดนะ ตอนนี้ก่อนอื่นนะเราก็วัดเส้นนี่ก่อนเส้นผ่าศูนย์กลาง ทั้งหน้าทั้งหลัง กล้องเห็นไหมเอ่ย ดูก่อนก้มหน้านิดนึง นะเราจะวัดเส้นผ่าศูนย์กลางนี่นี่นี่แล้วก็ตั้งเครื่อง ให้ตรง อันนี้แบบมือนะใช้มือกับตา เป็นตัวทำงานนั่นเนี่ยให้มันอยู่กลางเส้น นิดๆหน่อยๆฮะมิน ผิดผิดกันนิดนึงฮะแต่บางทีเราก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ <coughs> พอเราได้เส้นตรงเสร็จแล้วเราก็มาดู ระดับน้ำนะเราก็ดูที่ปลายตัวกัดเราอะเนาะ ปลายตัวกัดเราให้มันวิ่ง เสมอกันตลอดเส้น อันไหนสูงอันไหนต่ำเราก็หนุนเอาใช้กระดาษหนุนเอา พอหนุนเสร็จแล้วเราก็ล็อกนี้ นะ ล็อกนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการกัดกัน กัดล่าง ล็อกน็อตให้แน่น นะกัดล่างก็ ครับตอนนี้เราก็กัดไปแล้วบางส่วนฮะ ก็เราจะกัดอยู่ประมาณ ลงไปประมาณสามในส่วนในสามในสี่ส่วนฮะ ของลูกดอกก็จะเหลือหลังโผล่ไว้ประมาณเนี้ย นะฮะเราจะใส่ลูกสี่มิลก็ได้ สี่มิลก็จะพอดี นะพอดีหลังพอดีทำให้วิ่ง smooth ตัวนี้เป็น เป็นตัวกัดห้ามิลเต็ม ห้ามิลเต็มฮะกัดได้เต็มสวยงามมากฮะ ของใหม่อย่างเงี้ยถ้ากัดไปเรื่อยอาจจะมี <laughs> ก็เรียกว่านะ ไม่คมตัวนี้คมมากฮะสวยเพราะว่าใช้งานครั้งแรกวันเนี้ย ใช้งานครั้งแรกก็จะออกมาเป็นสภาพแบบนี้ นั่นนี่เป็นไม้สักนะฮะเป็นไม้สัก ความยาวท่อนละ ที่ได้ไม้มาเนาะเมตรสิบห้าเซน ก็ ทำปืนสำหรับยิงในพุ่ม ได้ฮะ ถ้าเอาไปนอกพุ่มยิงสนามไกลๆเงี้ยมันก็จะสั้นไปนิดนึง นี่ฮะออกมาก็จะเป็นสภาพแบบนี้ ประมาณนี้เลย นะฮะสูงต่ำอาจจะไม่เท่ากันแล้วแต่เนื้อไม้ นะสูงต่ำไม่เท่ากันแล้วแต่เนื้อไม้แต่เส้นตรง ผมว่าผมได้ร้อยนะ แต่ก็อาจจะมีบ้างอ้าวอย่าให้ร้อยเลย เก้าสิบห้าก็แล้วกันนะเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กัดได้ตรงแล้วก็เที่ยงมากนะยังไงเราก็ต้องฝากความหวังไว้กับไอเนี่ยตัวนี้ เดี๋ยวผมจะดูว่าเราจะเสริมให้มันแข็งแรงขึ้นได้ไหม คืออย่าให้มันอ่อนลง กลับให้มันแข็งขึ้นนะเนาะ เพิ่มเนื้อตัวตัวแม่เพิ่มไปอีก ให้มันแข็งแรงมันจะได้รับ จะได้ไม่อ่อนจะได้เที่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนาะ โอเค ตอนนี้ เราก็จะ มาทำการปาดหลังไม้ฮะไม้นี้เป็นไม้เนื้อแข็ง แต่ไม่รู้เป็นไม้อะไร เป็นไม้ที่หลังมันโก่งนิดนึงฮะ มันโก่ง เนี่ยฮะมันจะโก่งทางด้านนี้ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องปาดของเรานะที่เราประดิษฐ์เองเนี่ยฮะ ปาดให้มัน ได้เส้นตรง ทั้งสี่ด้านฮะ ทั้งสี่ด้านเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็คลายน็อต วางลงไป เตรียมตัวที่จะปาด เริ่มแรกก็เราก็ จัดการ เทสก่อนว่าเราจะปาดเนื้อ ให้มันตรงไหมมันกินหน้าเต็มที่ไหม มันบิดมันเบี้ยวเปล่าฮะเราต้องดูก่อนนะ ทางนี้ทางนี้ได้ทางนี้ ไม่น่าได้เราต้องปรับ ปรับไม้ให้มัน ได้ตรงที่เราต้องการ เนี่ยพอได้อย่างนี้เสร็จปั๊บเราก็เตรียมที่จะล็อกแล้ว ตรงนี้เราหนุนกระดาษไปเรียบร้อยแล้วนะหนุนกระดาษไปแล้ว เราจะทำการปาดหลัง ที่มันโก่งก่อนนะ พอมัน นะฮะ มีล็อกแล้ว ตอนนี้เราใส่ใบปาดเรียบร้อยแล้วนะเป็นใบตัดใบกัดหน้าตรง กัดหน้าตรง ใบกัดหน้าตรง หลังจากที่เราปาดหน้านี้เสร็จแล้วเราก็จะไปปาดอีกหน้าหนึ่ง เป็นหน้า <coughs> ฝั่งตรงข้าม ต้องล็อกให้แน่นนะ ถ้าล็อกไม่แน่นแล้วเดี๋ยวมันโดด มันชอบโดด โอเคเดี๋ยวเรา เช็ค น้ำ เช็คระดับน้ำก่อน ว่า มันไปใกล้เคียงกันหรือเปล่า นี่นะตอนนี้เราจะปาดตรงกลางอะตรงกลางมันจะตื้นนะเหลือช่องว่างนิดเดียว เพราะหลักมันโก่งหัวกระท้ายใกล้เคียงกันครับ โอเค เราจะเริ่มปาด จากบางๆก่อนฮะเราจะปาดนะ ตอนนี้เริ่มบางแล้วนะ เราก็จะเริ่มปาดนะตั้งแต่เวลานี้นะเอาเลยเนาะ เอาละครับตอนนี้ เราได้ หนึ่งเส้นแล้ว ได้หนึ่งด้านแล้วนะหนึ่งด้าน ด้านนี้จะตรงแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะปรับอีกด้านหนึ่งเอาให้มันได้แนวขนานกันเลย โอเค ครับหลังจากที่เราปาด หน้า หน้านี้ไปแล้วนะหน้านี้ นี่ได้เส้นตรงเป๊ะเลยนะทีนี้เราจะมาปรับหน้านี้ ปรับหน้านี้ให้เข้ากับ หน้านู้น ให้ล่างด้านล่างกับด้านบนมันเข้ากัน ก็เหมือนเดิมฮะใส่ไปตำแหน่งเก่า แล้วเราก็ ล็อก ล็อกให้แน่นนิดนึงนะ เพราะถ้าล็อกไม่แน่นแล้วเดี๋ยวมันจะกระโดด มันกระโดด เอาให้แน่น โอเค โอเคแน่นนะ ก็เริ่มในการ ตั้งระยะ การปาด ตัวนี้ เราจะปาดด้าน ด้านในก่อนนะเพราะทุกครั้งที่เราจะปาดคือจะปาดด้านในก่อน โอเค จะเริ่มด้วยข้างในก่อนแล้วก็ปรับต่อ ปรับ trimmer แล้วพร้อมเราจะเริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้เราปรับเสร็จแล้ว เราจะถอดมาวัดขนาดกัน นะฮะ ใกล้เคียงแล้วเอาใกล้เคียง ไม่ได้ไม่ได้ร้อยแล้วครับ เพราะว่า ใช้กระดาษหนุนมั่งใช้อะไรมั่งตามเอาตามสมควรนะ ไม่ได้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มานะครับ สองหน้าหน้านี้กับ หน้านี้ที่ที่เราปาดนี่กับนี้ มันก็จะออกมาเป็นเส้นตรงนะ แต่แนวระนาบอาจจะผิดพลาดได้ แนวขนาน อันนี้อยู่ประมาณสองจุดสองจุด ตามองไม่เห็นใส่ใส่แว่นนะเนี่ย สองจุดเจ็ดมั้งโอเคไม่เป็นไรนี่นะ อันนี้ก็จะประมาณใกล้เคียงกันเพราะว่าเราใช้กระดาษหนุนนี่นะ ใกล้เคียง ไม่เป๊ะร้อยเท่าไหร่นะแต่ว่าโอเค เส้นตรงก็คือพอได้อยู่ นะพอได้ทีนี้เราก็จะมาปรับหน้า ปาดหน้านี้กัน คือทำให้ครบสี่ด้านนะ ทำให้ครบสี่ด้าน แล้วก็เริ่มปาดด้วย ด้านด้านในสุดก่อน ด้านในสุดก็คือฝั่งนี้ เพราะว่าถ้าปรับด้านนี้แล้ว ผมคิดว่ามันจะถกไม้ มันจะถกไม้ โอเค ตอนนี้เราได้สามด้านแล้วฮะเป็น ด้านที่หนึ่งด้านที่สองด้านที่สาม ทีนี้เราจะมาปรับด้านสุดท้ายก็คือหน้านี้ หน้านี้ตัวคือหน้าที่สี่ ตอนนี้สองหน้านี่โอเคแล้วได้เส้นตรง ในแนว เราก็จะมาเข้าเครื่องเหมือนเดิม มาปรับหน้าที่สี่กัน ซึ่งหน้านี้ มันเราได้เขาเรียกอะไร ได้องศา ได้เส้นตรงแล้วแล้วเราก็ ล็อกเลย เหมือนเดิมฮะ ขึ้นไปปรับด้าน ในสุดก่อน ปาดด้านในสุดก่อน ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วครับ หน้าที่สี่ แต่หน้าที่สี่นี้เรา ตรงนี้ ไม่เอาไม่ถึง ขี้เกียจปาดลึกฮะเอาแค่พอประมาณ นี่ครับ เราจะได้เส้นไม้ตรงๆหนึ่งชิ้นกลับมาแล้ว แต่เดิมมันโก่งฮะตอนนี้เราปรับให้มัน ได้เส้นของมันตรงเป๊ะ อันนี้ละยาวร้อยยี่สิบเซนติเมตรฮะ โอเคมันก็จะเป็นเส้นตรงทั้งสี่ด้านนี่ เดี๋ยวถ้าเราจะกัดรางเราก็เข้า ที่เก่าเพื่อจะกัดราง นะฮะกัดรางก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนดอก trimmer ใหม่ เป็นดอกกัดรางเบอร์ห้ามิล ก็จะได้ผลงานออกมาเป็นแบบนี้ฮะ ผลงาน นี่ฮะ โอเคนะ อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับพานเมฆหน่อยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับงาน DIY BY ช่างเมฆ ครับกับอุปกรณ์พื้นๆครับ เครื่องมือก็หา ตามบ้านเรา รางอลูมิเนียม นะเหล็กออกเอง trimmer ซื้อมาแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็เป็นพวก แกนตะเกียบรถมอไซค์ ขยับซ้ายขวาได้ เดินเส้นตรงได้ โอเคครับก็จบกันเพียงเท่านี้คลิป งาน DIY BY ช่างเมฆขอบคุณครับสวัสดีครับ